เดี๋ยวมีอัดงานเพลงนี้นะคะ ส่งเสาร์นี้นะครับตาสตาส
ไตร ฮี
พอสาบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบๆน้องอายุ30 30ทำไมยังสวย
ไวไวเร็ว
งานนี้